สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำขนมปังไส้สังขยากันครับ ขนมปังแบบนุ่มไส้ทะลักตุมๆเลยครับก็เดี๋ยวเราก็มาดูส่วนผสมของตัวขนมปังกันก่อนเลยนะครับวันนี้มันก็จะมีเป็นนมข้นจืด น้ำเปล่า ไข่ไก่ เนยสดรสจืด น้ำตาลทราย เกลือ ยีสต์แห้ง และก็นี่เลยครับ แป้งสาลี UFM ตาหงขาว หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อของแป้งห่านครับ อันนี้ก็จะเป็นแป้งที่มีโปรตีนกับกลูเตนสูง ทำให้เนื้อแป้งเขามีความเหนียว สามารถดูดซึมน้ำได้ดีครับ เหมาะสำหรับนำไปทำเบเกอรี่ต่างๆ ที่ต้องการความฟูนุ่มเหนียวครับ อย่างเช่นโดนัทยีสต์ พาย ครัวซอง ขนมปังต่างๆ หรือจะนำมาทำเป็นขนมปังไส้สังขยาอย่างวันนี้นี่ก็เหมาะแล้วก็ลงตัวสุดๆไปเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ และขนมปังที่เราจะทำวันนี้ครับจะใช้เป็นสูตรแป้งเปียกนะครับ ก็มาเตรียมในส่วนของตัวแป้งเปียกก่อนเลยครับ ก็แป้งขนมปังตาหงขาวครับ นี้ก็มาชั่งใส่ภาชนะที่เราจะนำไปกวนได้เลยนะครับ แล้วก็ น้ำเปล่าครับ คนให้ละลายเข้ากันดีเลยครับ เสร็จแล้วก็นำไปตั้งไฟให้เดือดเลยครับ เสร็จแล้วก็นำมาตั้งไฟเลยนะครับ เปิดเตาได้เลยใช้ไฟกลางเข้าไปอ่อนพอครับ นี่เราคอยคนส่วนผสมไปด้วยนะครับ อันนี้เราจะคนให้แป้งตัวนี้ร้อนแล้วก็สุกขึ้นมานะครับไปเป็นเทคนิคทำให้เราทำขนมปังสูตรแป้งเปียกตัวนี้ได้ขนมปังที่เหนียวนุ่มอร่อยมากยิ่งขึ้นครับเคี่ยวให้แป้งตัวนี้สุกก่อนเลยนะ ใช้เวลาสักครู่นะครับ นี่ครับพอส่วนผสมของแป้งร้อนแล้วก็จะเริ่มสุกขึ้นมาข้นๆนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ ปิดเตาได้เลยนะ นี่ไม่ต้องผัดกวนจนแห้งสนิทนะครับ ให้แค่เขาข้นหนืดขึ้นมาอย่างนี้ก็ใช้ได้แล้ว เสร็จแล้วให้เราพักแป้งส่วนนี้ให้เย็นสนิทก่อนนะครับ นี่พักรอไว้ก่อนนะ แล้วก็ไข่ไก่ครับ ตอกใส่รวมกับนมข้นจืดได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ ตีผสมให้เข้ากันดีครับ ให้ไข่กับนมเข้ากันดีเลยนะ นี้เราตีให้ไข่เข้ากันนะครับ ไม่ต้องให้เป็นขึ้นฟูนะครับ ให้เขาเนียนเข้ากันก็พอละ นะครับท่านี้ก็ใช้ได้แล้วครับ แล้วก็ส่วนผสมของแห้งครับ ก็ แป้งหงขาวครับ นี่ชั่งตวงได้เลยนะครับ เดี๋ยวส่วนผสมทั้งหมดผมจะลงให้ในรายละเอียดของคลิปนะครับ ก็ลองเข้าไปดูแล้วทำตามกันได้เลยนะครับ แล้วก็ตามด้วย ยีสต์แห้งครับ เกลือ น้ำตาลทรายครับ เสร็จแล้วก็คนตะล่อมให้ส่วนผสมเข้ากันดีครับ ก็แหวกช่องไว้นะครับ ใส่เป็นนมข้นจืดกับไข่ที่เราตีผสมกันแล้วนะ ลงไปเลยครับ แล้วก็ตะล่อมให้ส่วนผสมเข้ากันดีครั้งหนึ่งครับสำหรับวันนี้ครับจะทำแบบสูตรนวดมือนะครับ จะได้ทำตามกันได้ง่ายๆนะครับเผื่อใครไม่มีเครื่องผสมครับ แล้วก็วันนี้ทำไม่ได้เยอะครับ ทำสูตรเล็กๆเผื่อใครอยากทำรับประทานเองในบ้านจะได้ ลองทำตามกันได้ง่ายๆนะครับ นี่ครับตะล่อมให้ส่วนผสมเริ่มพอเข้ากันครับยังไม่ต้องให้หมดเม็ดแป้งก็ได้นะครับ ประมาณนี้ก็ใช้ได้ละ ก็ตามด้วยแป้งเปียกที่เราผัดไว้เมื่อสักครู่ครับ อย่าลืมพักให้คลายความร้อนก่อนนะครับ ให้ตัวแป้งเปียกเขาเย็นสนิทก่อนนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ต้องการความร้อน ถ้าเกิดใส่แป้งเปียกที่ร้อนๆลงไปอ่ะ ยีสต์เขาจะเริ่มทำงานเร็วเกินไปครับทำให้เนื้อขนมปังที่เราทำเสร็จแล้วมันไม่เนียนเท่าที่ควรครับ ใส่ไปเสร็จก็ตะล่อมคนให้เข้ากันดีอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ครับพอสังเกตว่าส่วนผสมเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนก็ให้เรานวดต่อด้วยมือได้เลยครับ เวลานวดครับจะนวดในชามผสมนี้ก็ได้นะครับวิธีการนวดก็คือกดลงไปเลยครับ ใช้เป็นอุ้งมือนะครับเนี่ยตรงนี้นะ กดน้ำหนักตัวลงไปครับจะได้ไม่ต้องเปลืองแรงครับกดแล้วก็ดึงกลับขึ้นมาครับนวดไปเรื่อยๆเลย หรือถ้าเกิดใครถนัดจะนวดแบบบนเคาน์เตอร์ก็ได้หรือว่าเป็นแผ่นรองก็ได้นะครับเดี๋ยวอย่างวันนี้ผมจะนวดบนเคาน์เตอร์ก็ให้เรา กดดึงครับเนี่ยสองมือช่วยกันครับมือหนึ่งดันไปข้างหน้ามือดึงข้างหลังครับ ตัวขนมก็จะม้วนเข้ามาหาเราครับจะทำให้เวลาที่เรานวดขนมไม่เปลืองแรงครับแล้วก็นวดได้เร็วยิ่งขึ้นครับ เนี่ยครับพอสังเกตว่าเนื้อขนมเข้ากันดีแล้วครับก็ให้เราใส่เป็นเนยสดรสจืดลงไปได้เลยครับ ใส่ไปเสร็จแล้วก็นวดให้เข้ากันดีเลยครับ ช่วงแรกๆตัวเนื้อโดของขนมปังเขาจะมีความเหนียวอยู่นะครับเราต้องนวดให้เขาได้ที่ก่อนนะเดี๋ยวเขาจะจับตัวกันเป็นก้อนเองครับ และสำหรับแป้ง UFM ครับเขาก็จะเป็นแป้งข้าวสาลีเจ้าแรกในไทยที่ผู้บริโภควางใจมายาวนานกว่า 60 ปีเลยนะครับอันนี้เขาก็จะมีแป้งให้เราเลือกใช้หลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นแป้งพัดโบกบัวแดงแป้งว่าวแป้งห่านเรียกว่าแป้ง UFM คุณภาพทุกถุงวางใจได้เลยครับอันนี้เราก็สามารถเลือกใช้ได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ ถ้าเกิดใครนวดกับตัวเคาน์เตอร์อย่างนี้ก็อย่าลืมกวาดพวกเศษขนมปังที่ติดอยู่ตามเคาน์เตอร์หรือว่าแผ่นรองขึ้นมาด้วยนะครับ ส่วนผสมจะได้เนียนเข้ากันทั้งหมดนะใช้เป็น พายพลาสติกนี้ก็ได้ครับ พอเรานวดมาสักแป๊บหนึ่งขนมปังเขาจะเริ่มเซตตัวแล้วครับเนี่ยเขาจะจับตัวกับเริ่มเป็นก้อนแล้ว เวลาใส่ถุงมือก็จะนวดลำบากนิดนึงครับเพราะว่ามันดูดถุงมือนะไม่เหมือนกับมือเปล่าๆแต่ความถนัดเลยครับอันนี้ นวดดันอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเลยครับ หมุนไปเรื่อยๆเลย ใช้เวลาสักครู่นะครับขั้นตอนนี้ นี่ครับตอนนี้ผมก็นวดโดขนมปังไปได้ประมาณ10กว่านาทีแล้วครับสังเกตง่ายๆเลยครับโดขนมปังจะต้องร่อนไม่ติดมือไม่ติดเคาน์เตอร์แล้วครับแล้วก็ดูง่ายๆอีกอย่างครับให้เราเช็คดูเนื้อของโดขนมปังครับเราจะต้องขึงออกมาให้ได้เป็นฟิล์มบางๆนะครับเนี่ยดึงออกมาให้เป็นฟิล์มบางๆอย่างนี้เลยครับ เราจะได้ขนมปังที่นุ่มเหนียวและเนื้อดีที่สุดครับ ใช้ได้แล้ว นี่ก็ให้เรา ขึ้นรูปโดไว้ให้ตัวผิวเขาเรียบเนียนนะครับ จับ ม้วนลงไปข้างล่างนะครับขยุ่มขึ้นมา อันนี้ก็ใช้ได้แล้วครับนี่ก็ให้เรา นำโดขนมปังเนี่ยครับมาพักไว้ก่อนนะครับใส่เป็นภาชนะอะไรก็ได้ครับให้มันมีฝาปิดนะครับ อันนี้ผมก็จะปิดด้วยพลาสติกแรปครับอันนี้ก็ แรปพลาสติกไว้ครับอันนี้ให้เราพักโดตัวนี้ให้ขึ้นฟูประมาณ1เท่าตัวครับใช้ระยะเวลาประมาณ1ชั่วโมงหรืออาจจะมากกว่านั้นครับขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนะครับเกิดวันไหนอากาศร้อนตัวโดนี้จะขึ้นฟูได้ดีมากยิ่งขึ้นครับแต่เกิดวันไหนอากาศเย็นก็จะฟูช้านะให้เราสังเกตปริมาณนะครับเนี่ยให้ฟูขึ้นมาอีก1เท่าตัวอันนี้เดี๋ยวเราพักรอไว้ก่อนนะครับ นี่เลยครับตอนนี้ผมพักโดแป้งมาได้ประมาณ1ชั่วโมงครับสังเกตดูนะครับแป้งก็จะขึ้นฟูมา1เท่าตัวแล้วครับอันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ นี่ครับเราจะต้องได้โดแป้งที่ฟูนุ่มอย่างนี้เลยครับนี่ให้เรา กดไล่ลมออกมาเลยนะครับ เสร็จแล้วให้เรานวดเพื่อกดไล่เอาลมออกให้หมดนะครับดูลมที่ค้างอยู่ในโดแป้งเนี่ยครับ เสร็จแล้วครับอันนี้ให้เรา ตัดแบ่งโดแป้งให้เป็นก้อนขนาดที่เราต้องการครับอย่างวันนี้ผมจะทำใส่เป็นพิมพ์ถาดสี่เหลี่ยมนี้ครับก็จะทำเป็นลูกเล็กๆหลายๆลูกนะครับ หรือว่าเกิดใครต้องการปั้นเป็น ขนมปังเป็นก้อนลูกๆอย่างเงี้ยก็ได้ครับแล้วแต่เลยนะครับ ก็ใช้วิธีการชั่งเอาเลยครับ ให้ได้ขนาดที่เราต้องการเลยนะครับ เสร็จแล้วก็นำโดที่เราแบ่งเรียบร้อยแล้วครับอันนี้มากดไล่ลมออกอีกครั้งนะครับ กดไล่ลมออกให้หมดเลยเสร็จแล้วก็ จับขึ้นรูปเลยครับดึงให้ผิวตัวโดขนมปังเขาเนียนสวยอย่างนี้ครับ ดึงลงข้างล่างอ่ะเสร็จแล้วก็ คลึงให้เขากลมดีครับ ท่านี้ก็ใช้ได้นะครับ อันนี้ก็เรียงใส่ถาดที่เราจะใช้อบเลยนะครับ อันนี้เลยครับเราก็จะได้เป็นโดขนมปังที่เราขึ้นรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ให้เราพักโดขนมปังตัวนี้ครับให้ขึ้นฟูอีก1เท่าตัวเหมือนเดิมนะครับวิธีการพักก็ปิดพลาสติกแรปไว้เลยครับ นี่เดี๋ยวเราปล่อยรอให้โดเขาขึ้นฟูอีกรอบก่อนนะครับ เสร็จแล้วระหว่างนี้เราก็มาเตรียมในส่วนของไส้สังขยากันต่อเลยครับวันนี้ทำเป็นสังขยาใบเตยนะครับ ก็ ใบเตยครับมาเตรียมคั้นน้ำใบเตยก่อนเลยนะ แล้วก็น้ำเปล่าครับ ใส่ไปปริมาณเล็กน้อยพอครับกะให้แค่พอปั่นได้พอนะครับอันนี้ใครจะใช้วิธีการปั่นเอาหรือว่าโขลกเอาก็ได้เช่นกันครับปั่นให้ละเอียดเลยนะ แล้วก็กรองเฉพาะน้ำไว้ครับ นี่เลยครับเราก็จะได้เป็นน้ำใบเตยที่เราคั้นเข้มข้นแล้วครับ สำหรับไส้สังขยาใบเตยครับก็จะมีเป็น ไข่ไก่ครับใช้ทั้งหมด4ฟองนะครับ แป้งกวนไส้อันนี้ถ้าเกิดใครไม่มีใช้เป็นแป้งข้าวโพดแทนก็ได้เช่นกันนะครับเนยสดรสเค็มเกลือกะทิวันนี้ผมใช้เป็นกะทิกล่องนะครับนมข้นจืดน้ำใบเตยที่เราคั้นเมื่อสักครู่นะ แล้วก็น้ำตาลทรายครับส่วนผสมที่ผมชั่งตวงไว้หมดแล้วนะครับเดี๋ยวลงมาให้ในรายละเอียดของคลิปนะครับก่อนอื่นก็ แป้งกวนไส้ครับ ใช้เป็นแป้งกวนไส้แป้งข้าวโพดก็ได้นะครับ ตามด้วยนมข้นจืดครับ คนแป้งกวนไส้กับนมให้ละลายเข้ากันดีก่อนนะครับ อันนี้จะได้คนได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ พอแป้งกับนมข้นจืดละลายเข้ากันดีแล้วครับ ก็ไข่ไก่ครับ เสร็จแล้วก็คนผสมให้ไข่นมแป้งเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ ตีให้เข้ากันดีเลย เนี่ยครับ เข้ากันดีก็ใช้ได้แล้วครับ แล้วก็ส่วนผสมที่เหลือครับ น้ำตาลทรายครับ อันนี้ใส่ในภาชนะที่เราจะใช้กวนไส้เลยนะครับ วันนี้ผมใช้เป็นกระทะทองเหลืองครับ ใครไม่มีก็หม้อหรือกระทะธรรมดาก็ได้เช่นกันครับ ใส่เป็นน้ำตาลทราย เกลือ แล้วก็กะทิครับ น้ำใบเตยครับ เลย เสร็จแล้วก็นำไปตั้งไฟเลยนะครับ เสร็จแล้วก็นำส่วนผสมทั้งหมดครับมาตั้งไฟได้เลยนะครับ เปิดเตาได้เลย ใช้ไฟกลางๆพอนะครับ อันนี้ให้เราต้มในส่วนของน้ำใบเตย กะทิ น้ำตาลเกลือนี่ให้ละลายเข้ากันดีจนส่วนผสมเดือดก่อนเลยนะครับ แล้วเราก็จะแยกในส่วนของเนยสดรสเค็มครับ แล้วก็จะมีเป็น นมข้นจืดไข่แล้วก็แป้งกวนไส้ที่เราผสมไว้ครับ อันนี้ไว้ใส่ทีหลังนะครับ ต้มกวนให้ส่วนนี้เขาเดือดขึ้นมาก่อนครับ เนี่ยครับพอส่วนผสมร้อนจนเดือดขึ้นมาครับ ก็ให้เราใส่เป็น ตัวนี้เลยครับ นมไข่แป้งให้เราผสมไว้นะครับ อันนี้คนๆให้เข้ากันดีก่อนนะครับ แล้วก็เทใส่ลงไปได้เลยครับ เทใส่ลงมาก็คอยหมั่นคนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่จับเป็นก้อนนะ ใช้ไฟกลางต่อเนื่องนะครับ อันนี้ เราใส่ส่วนผสมของแป้งไข่นมทีหลังครับ ก็จะเป็นเทคนิคครับ ช่วยทำให้เวลาที่เรากวนสังขยาตัวเนี้ย เนื้อสังขยาก็จะเนียนดูน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นครับ ไม่จับเป็นก้อนง่ายๆนะครับ กวนไปเรื่อยๆครับ ให้ส่วนผสมทุกอย่างสุกขึ้นมาเลยครับ คอยหมั่นคนไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ พอทุกอย่างร้อนแล้วเดือดขึ้นมาก็ปล่อยให้เขาเดือดสักครู่นะครับ เพื่อให้ ส่วนผสมสุกดีจะได้เก็บได้นานครับ ไม่เสียง่าย เนี่ยครับ พอเดือดได้สักครู่ก็ใช้ได้แล้วครับ ปิดเตาได้เลยครับ นี่เลย แล้วก็ตามด้วย เนยสดครับ ใส่ไปได้เลยครับ ก็คนผสมให้เนยละลายเข้ากันดีเลยครับ นี่ครับเนยละลายเข้ากันดีก็ใช้ได้แล้วครับ อันนี้ให้เราปล่อยพักไส้ตัวนี้ครับ ให้คลายความร้อนจนกระทั่งเย็นสนิทก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะนำไปหยอดกับไส้ขนมปังนะครับ อันนี้ก็จะทำให้ขนมปังไส้สังขยาเราเก็บได้นานยิ่งขึ้นครับ พักอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ แต่ว่าใครจะรองน้ำข้างล่างก็ได้ครับ จะได้เย็นเร็วยิ่งขึ้นนะ เดี๋ยวเราปล่อยเขาเย็นสนิทก่อนครับ คอยหมั่นมาคนด้วยนะครับ ตัวไส้จะได้เนียนดูน่ารับประทานครับ ตอนนี้ผมก็พักขนมปังมาจนขึ้นฟูได้อีก1เท่าตัวแล้วครับ ก็ใช้ได้แล้วครับ มาดูกันเลย ดูฟูนุ่มน่ารับประทานสุดๆเลยครับ เสร็จแล้วให้เราวอร์มเตาอบไว้ด้วยนะครับ ใช้ไฟอยู่ที่ประมาณ 160-175 องศานะครับ แล้วก็เตรียมในส่วนของนมข้นจืดครับ อันนี้ใช้เป็นนมข้นจืดหรือว่าไข่แดงหรือว่าจะเป็นเนยก็ได้นะครับ อย่างนี้ให้เรา นำมาทาผิวหน้าของขนมปังก่อนเลยครับ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นเทคนิคครับ ทำให้เวลาที่เราอบขนมปังเสร็จแล้วอ่ะ ตัวขนมปังเราจะมีสีสันที่สวยงามดูน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นครับ ทาให้ทั่วๆทุกชิ้นเลยนะครับ นี่เลยครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเรานำขนมปังไปอบกันเลยนะครับ อันนี้เราใช้ไฟบนล่างอยู่ที่ประมาณ 160-175 องศาเซลเซียสนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เตาของแต่ละบ้านนะครับก็ใส่เข้าไปอบได้เลยครับ อันนี้เราอบไปเรื่อยๆจนกระทั่งขนมปังเราสุกดีเลยนะครับระยะเวลานี้ก็ขึ้นอยู่กับขนมปังที่เราทำด้วยนะครับว่าเราทำตัวขนมปังลูกเล็กใหญ่แค่ไหนครับถ้าเกิดลูกใหญ่ก็ต้องใช้เวลานานเลยนะครับถ้าเราสังเกตดูเอานะ เนี่ยครับตอนนี้พอเราอบขนมปังมาจนสุกเหลืองหอมได้ที่ก็ใช้ได้แล้วครับอันนี้ก็นำออกจากเตาได้เลยนะครับ ก็นี่เลยครับขนมปังที่เราอบเสร็จใหม่ๆครับอันนี้ให้เราทาขนมปังด้วยเนยสดละลายครับอันนี้ใช้เป็นเนยละลายหรือว่าจะใช้เป็นนมข้นจืดทาก็ได้เช่นกันนะครับแต่ถ้าเกิดเราใช้เป็นเนยทาข้อดีของเขาคือจะทำให้ขนมปังเราเงางามดูสวยงามน่ารับประทานครับไม่แห้งง่ายด้วยทาเคลือบตั้งแต่ตอนที่ขนมปังออกมาร้อนๆเลยนะครับได้ทั้งความหอมแล้วก็ได้หน้าตาที่ดูน่ารับประทานด้วยครับ นะครับพอเราทาเคลือบเสร็จเรียบร้อยก็ให้เรานำขนมปังมาพักผึ่งบนตะแกรงไว้นะครับอันนี้พักให้คลายความร้อนดีก่อนเลยนะครับ นี่ครับตอนนี้พอเราพักขนมปังมาจนเย็นสนิทได้ที่แล้วครับก็จะได้หน้าตาอย่างนี้เลยครับสวยงามแล้วก็กลิ่นหอมน่ารับประทานมาก แล้วก็ไส้สังขยาใบเตยที่เรากวนไว้ครับอันนี้ก็จะเย็นสนิทได้ที่เหมือนกันครับนี่เลยคนๆสักหน่อยครับ ให้มันเนียนเข้ากันดีเลยนะเราจะได้เป็น ไส้สังขยาใบเตยที่เนียนนุ่มน่ารับประทานมากครับอันนี้เดี๋ยวเรานำมาบีบใส่ไส้ขนมปังได้เลยนะครับ วันนี้ผมก็จะใช้เป็นหัวบีบไส้อย่างนี้ครับใส่ในถุงบีบนะ ตักไส้สังขยาใส่ถุงบีบได้เลยครับ เสร็จแล้วก็บีบใส่ไส้ได้เลยครับอันนี้ใครจะเจาะด้านบนเลยก็ได้นะครับหรือจะเจาะด้านข้างด้านล่างแล้วแต่ความถนัดเลยครับผมเจาะด้านบนเลยเวลาที่เราบีบเสร็จแล้วตัวขนมปังก็จะมีไส้สังขยาอยู่ด้านบนครับดูน่ารับประทานไปอีกแบบ เจาะลงไปเลยครับแล้วก็บีบใส่ไปให้เต็มเลยนะครับ นี่เลย ถ้าใครไม่มีหัวบีบเนี่ยครับก็ใช้เป็นถุงแกงก็ได้ครับเราใช้ตะเกียบเจาะรูนะเจาะรูขนมปังก่อนที่เราจะบีบไส้ลงไปอย่างนี้ก็ได้เช่นกันครับ แต่ก็มีหัวบีบนี้ก็สะดวกครับเจาะบีบได้เลยบีบไส้เต็มๆตูมๆเลยนะครับ ก็นี่เลยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วขนมปังไส้สังขยาครับดูสิ สีสันสวยงามครับหน้าตาดูน่ารับประทานมากขนมปังก็นุ่มหอมดีมากครับไส้สังขยานี้เข้มข้นหวานมันเลยเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูเลยนะครับ ขออนุญาตใช้มือเลยนะครับ ขนมปังสิครับ ขนมปังแบบนุ่ม ชิมกันดูนะครับ ไส้ทะลักตุมๆเลยครับ น่าทานมากชิมดูนะ ขนมปังแบบนุ่มหอมดีมากครับทานกับไส้สังขยาที่เข้มข้นหวานมันนี้อร่อยเข้ากันลงตัวสุดๆเลยครับ คำนะครับ สุดยอดเลยครับก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับสูตรนี้จะทำรับประทานเองในบ้านก็อร่อยหรือใครจะนำไปทำขายนี่ก็ขายดีแน่นอนครับเพราะว่าสูตรนี้จะเป็นสูตรที่ผมทำขายมากว่า10 ปีเลยนะแล้วก็ติดตามสูตรเบเกอรี่ต่างๆได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะ playlist ไว้ให้ในคอมเมนต์เลยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ